ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกร ทุกท่านนะครับ มาพบกับอีกคลิปหนึ่งครับของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับมาส่งให้คุณพ่อนะครับทาง ตำบลพะลับ นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมือง นะครับ หนึ่งรถกระบะนะครับแบกมานะครับแบกมา300กระสอบนะครับ5 ตันกว่านะครับบ่ไกลนะครับบ่ไกลจากสาขาก็เลยแบกมาให้คุณพ่อเพิ่นนะครับ สำหรับนะครับปลูกฟักทองนะครับ ปลูกฟักทอง นะครับแปลงนี้ อยู่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ 4-5 ไร่นะครับปลูกฟักทอง นะครับรองพื้นด้วยขี้ไก่แกบนะครับต้องขอบพระคุณนะครับคุณพ่อนะครับคุณพ่อกิตินะครับผอ.นะครับที่เกษียณแล้วครับเกษตรนะครับขอนแก่นของเฮา นะครับที่สนจิตสนใจนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมาบำรุง ปรับปรุงดิน นะครับสำหรับปลูกฟักทองนะครับเป็น ศึกษาจาก YouTube นะครับการปลูกฟักทอง นะครับในภาคอีสานของเฮานะครับ ก็เห็นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ ลดการใส่เคมีนะครับปลอดสารนะครับ ก็ต้องรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ ที่มีคุณภาพนะครับสำหรับปุ๋ย อินทรีย์นะครับ เพิ่งแปลงเพิ่นนะครับ สำหรับพ่อค้านะครับหรือว่า โรงงานหรือว่า ผู้ประกอบการที่ต้องการนะครับ ฟักทองนะครับ ได้เริ่มปลูกเดือนนี้ครับ ก็เก็บผลผลิตกับประมาณ3 เดือนนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับหรือว่าไปบ่ถืกหรืออยากได้ผลผลิต แปลงนี้นะครับให้ติดต่อเข้ามาทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็ได้ครับ จะเป็นสื่อกลางในการประสานงานนะครับในการขาย ฟักทองให้ทางคุณพ่อกิติ นะครับหรือว่ากลุ่มหรือหน่วยงานใดที่ต้องการนะครับฟักทอง นะครับพิกัดนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับอยู่เส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่น นะครับ หรือว่านะครับท่านเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากได้ ขี้ไก่แกบของเฮาไปรองพื้น บ่ว่าสิเป็น ปลูกมันปลูกอ้อย นะครับ หรือว่าฟักทองหรือพืชผักต่างๆนะครับยางพาราปาล์มเฮาก็ติดต่อกันได้ครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบของเฮานะครับที่เบอร์โทรนะครับ 0973257090 7575 นะครับ อีกครั้งนะครับ 097 325 7575 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งรถกระบะนะครับ แบบนี้แหละครับ เริ่มต้นที่ 100 กระสอบนะครับ ถึง 300 กระสอบนะครับ หรือว่าสิเป็นรถ 6 ล้อนะครับ 6 ล้อก็ 500 นะครับ 400 ขึ้นไปนะครับ ถึง 600 700 กระสอบ รถ 10 ล้อก็ 800 ถึง 1,000 กระสอบนะครับ รถพ่วงก็ 1,700 1,800 นะครับ ฮอด 2,000 กระสอบนะครับ นะครับ ฝากไว้นะครับ หรือว่าสิติดตามทางเพจนะครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย แล้วก็ช่อง YouTube รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ สนจิตสนใจอยากซื้ออยากใช้ให้โทรมานะครับ ที่เบอร์ให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ